สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ น่าจะ <laughs> รออีกไม่เกินประมาณสัก2หรือ3นาทีนะครับ ก็จะเริ่มไลฟ์กันแล้วนะครับผม ครับก็ใครนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผม สวัสดีคุณแจ๊สนะครับ วันนี้ภาพก็ตัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่หน้าผมก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไรครับผม ก็วันนี้ครับเราจะมาดูกันในสินทรัพย์หลาย ๆ ตัวนะครับ ที่หลาย ๆ คนเข้ามาขอกันนะครับ หลังก่อนที่ผมจะไลฟ์เอาไว้นะครับ ก็จะมีตัว วันนี้ขอกันไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ มีตัว XPG โอเค ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ทองค่าเงินเนี่ยเดี๋ยวผมดูให้นะครับ B Grim B Grim อันนี้ก็คนขอมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ SCPG นะครับ ก็ กับตัว Com7 นะครับ บ้านปู บ้านปูจริงๆเนี่ยครับ ผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมจะดูอีกทีหนึ่งให้นะครับ KCE แล้วก็ KCC นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูตัวพวก บ้านปูดูพวกทองค่าเงินด้วยนะครับ ขอตัว GBP นะครับ Japanese Yen ได้ครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ คุณแจ๊ดนะครับ คุณกิ๊กนะครับ คุณนิติกรนะครับ คุณสรัญญานะครับ MH Pool นะครับ SCGP ได้ครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในตัวที่หลาย ๆ คนเขาขอกันด้วยนะครับ หลายๆคนที่เข้ามาดูนี่ก็ <laughs> รู้เลยนะครับฟังดูจากชื่อน่าจะเป็นนักเรียน นะครับ แล้วก็หลายๆคนที่ติดตามเพจผมมานานนะครับ ก็ วันนี้ครับคือจริงๆ วันนี้ก็มีเรื่องจะพูดอยู่นิดหน่อย นะครับ คือตัว Bitcoin ที่รู้สึกว่าตอนนี้ Bitcoin อ่ะ ตลาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากจะเทรดตอนนี้ครับผมว่านะมาเทรดพวกค่าเงินน่าจะดีกว่านะครับ ค่าเงินเนี่ยครับตอนช่วงนี้มันเหมือนกับว่าค่าเงินเนี่ยครับเทรนมันจะค่อนข้างชัดนะครับ ทองคำนี่ชัดไหมยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ เรามาดูกันนะครับ ก็อย่างเคยนะครับ ก็เริ่มจากตัวทองคำก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาทีหลังเนี่ยครับ ก็จะไม่ทันก็ไปรีวิวเอาทีหลังเองนะครับ ตัวทองคำเนี่ยครับ จริงๆผมพูดมาตั้งแต่ตอนน่าจะไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วนะ น่าจะตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ราคาขึ้นมาประมาณแถวๆนี้ล่ะ ผมก็ให้เป้าราคาทองคำเนี่ยครับ ให้เป้าค่าอยู่ที่ 1980 นะครับ จริงๆก็ 1980 ต้องนานมากแล้วล่ะนะครับ แล้วถามว่าตอนนี้ครับยังเป็นเป้าเดิมอยู่ไหมนะครับ ก็ให้เป้าที่เดิมอยู่นะครับ แต่ทีนี้ครับถามว่าอ้าวอาจารย์แล้วตอนนี้ที่ราคามันมีการปรับตัวลงมาเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ ไม่เป็นอะไรครับที่มันปรับตัวลงมาเนี่ยครับ มันก็เป็นเรื่องค่อนข้างจะปกตินะครับ ว่าราคามันก็สามารถจะปรับตัวก่อนได้ แต่เป้าที่เราให้ไว้นะครับ ก็อยู่ที่ 1980 ก็ยังเป็นเป้าเดิมนะครับ รูปแบบที่เกิดขึ้นมาเนี่ยครับในทองคำอันเนี้ยถ้าหากว่าคุณ ดูดีๆครับ ก็จะเป็นถามว่าตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะของ คลื่น3คลื่นนะครับ ก็หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นตัวซิกแซกนะครับ อันนี้เป็นซิกแซกที่เกิดขึ้นค่อนข้างจะบ่อยนะครับ รูปแบบตัวนี้ก็เรียกว่าตัว normal zigzag ไปนะครับ เอาฟอนต์ใหญ่ๆหน่อยดีกว่าครับผมก็อันนี้เป็นคลื่น A แล้วก็ที่มีการปรับตัวลงมานะครับ ก็เป็นพวกคลื่น B แล้วก็ที่ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นคลื่น C ที่ถามว่าขาที่ลงมาอยู่ล่ะ ลงมาเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้ขา C ที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยราคาน่าจะไปถึงเป้าพอดีนะครับ เราก็วัดดูนะครับ พอวัดดูปุ๊บก็เนี่ยราคาไปถึงที่ 100% พอดีนะครับ ก็เป็นเป้าของตัวซิกแซกนะครับ หลังจากนั้นราคาก็มีการปรับตัวลงมานะครับ แล้วราคาก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ พวกนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่ราคามันจะไหลลงมา ถามว่าไหลลงมาแล้วเนี่ยครับ มันจะเป็นรูปแบบอะไรต่อนะครับ ก็ จริงๆรูปแบบตัวนี้มันสามารถมองได้2อย่างนะ มองเป็น ABC ก็ได้ หรือว่าถ้ามองมันขึ้น3ได้ไหม ไม่ได้ มองได้แค่เป็น ABC หรือว่า Missing Wave นะครับ มองได้2อย่าง อีกอันหนึ่งคือตัวนี้จะเป็น A B C X แล้วก็ A B C ได้ สองตัวนี้ครับดีกรีขนาดเดียวกันได้ นะครับอันนี้ไม่เคยมีนัยยะเท่าไหร่ นัยยะอันหนึ่งคือตัวนี้ครับถามว่าขาที่ลงมาตัวนี้ให้เป้าเท่าไหร่นะครับ ก็เป้าส่วนใหญ่เนี่ยครับมันจะไป retest ที่ขาสุดท้ายก่อนที่ราคามันจะกลับตัวนะครับ ก็อาจจะลงมาประมาณแถวๆเอาไปชุดใหญ่เลยดีกว่า อาจจะลงมาแถวแถวๆนี้ครับก็เป็นไปได้นะแถว1920นะครับหรือว่าต่ำกว่านั้นก็ได้หมดนะครับแต่ภาพใหญ่อะครับภาพใหญ่ผมยังให้ภาพเดิมนะที่1980นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าตัวเนี้ยมันจะไปถึงไหม นะครับ ขาที่ลงมาเนี่ยครับอันนี้เป็นขา A นะขึ้นเป็น A ลงเป็น B แล้วก็ขาใหญ่ก็เป็นขา C นะครับก็จะเป็นตัวรูปแบบนี้ก่อนนะครับ ตัว Bitcoin อะครับ Bitcoin นี่ยังไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ คือ Bitcoin เนี่ยครับพอเราปรับไปในราย4ชั่วโมงนะครับปรากฏว่า ราคาเนี่ยครับมันหลุดเส้นแนวโน้มขาขึ้นนะหลุดไปเลยหลุดไปเต็มๆนะครับพอหลุดไปอย่างเงี้ยครับมันมีโอกาสที่ราคาจะไหลลงมาต่อได้อีกนะครับก็ ค่อนข้างน่ากลัวครับตัว Bitcoin หรือว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนจากเทรดขาขึ้นเป็นขาลงอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเป้าในการลงเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเป้าอยู่เท่าไหร่ โดยทั่วไปเนี่ยครับถ้าเกิดราคาลงอย่างเงี้ยแล้วก็เทรนของการขาขึ้นพวกนี้ครับเป็นเทรนที่ออกข้างนะครับคือเทรนที่หลุดเส้น trend line เนี่ยครับ มีโอกาสสูงมากที่ราคาครับจะลงมาค่อนข้างลึกนะ ลึกที่นี้คือลงมาประมาณถึง ต่ำกว่า 60.8 ได้เลยนะครับถึง 22,000 นะครับก็มีโอกาสที่จะลงมาถึงได้ขนาดนี้นะครับ ใครที่เทรดนะครับต้องระวังไว้นิดนึงนะระวังว่าราคาเนี่ยครับมันยังไหลลงมาต่อได้อีกนะครับก็ถ้าหลุดตัวนี้ครับก็มีโอกาสว่ามันจะเป็นตัวคล้ายๆกับตัวซิกแซกเมื่อกี้ครับก็ A B แล้วก็ C ลงมานะครับก็ต้องระวังตรงนี้ไว้ ตัวที่คนขอเนี่ยครับจริงๆก็มีขอมาอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะดูอีกอันนึงดูน่าจะเป็นตัว SET50 ดีกว่า ถามว่า SET50 ตอนแรกเนี่ยครับผมให้เป้าที่ 980 เอาไว้นะครับแต่ดูเหมือนกับว่า เป้าตัวนี้ครับมันเริ่มจะ ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงไหมนะครับมีโอกาสเยอะมากที่จะไปไม่ถึงนะแค่ไปได้แค่เป้าแค่ตัวไฮเดิมนะครับที่ 970 นะครับก็ ตอนนี้ครับตัว SET50 ครับส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคือราคาครับมันยังออกข้างอยู่นะครับคือออกข้างตลอดทางเลยนะครับก็จริงๆต้องปรับเป็นรายวันนะครับแต่มันก็นัยยะไม่ต่างกันหรอกนะครับ ทีนี้สิ่งที่จะน่ากังวลนิดนึงก็คือ ตัว SET50 อะครับถ้าราคาเนี่ยมันมีการปรับตัวลงมาอยู่นะครับคือหลุดเส้น Trend line แล้วล่ะ โอกาสสูงมากนะครับที่ราคามันจะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับก็ยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึง เทรนขาขึ้นในระยะสั้นตรงนี้ครับมันก็เรียกได้ว่ามีโอกาสจะจบได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องระวังเทรนขาขึ้นตัวนี้ครับ ทีนี้มองว่าถ้าขาลงเนี่ยจะลงไปที่เท่าไหร่ SET50 จริงๆอะครับช่วงนี้ช่วงราคาออกค่าครับเวลาที่ขาลงอะ มันมักจะลงมาค่อนข้างลึกนะก็ดูจากตัวเก่าๆเนี่ยครับเห็นไหมว่าตอนที่ราคาลงมาครับมันลงมา จุดเนี่ยครับลงมาถึงเกือบๆถึงฐานหมดเลยนะครับก็ต้องระวังว่าตัวเนี่ยมันมีโอกาสที่ราคาครับมันจะลงมาได้อีกนะครับ ก็น่ากลัวนิดนึง คนที่ขอมาครับเดี๋ยวผมดูคนที่ขอมานะว่ามีตัวไหนบ้างจริงๆผมอยากพูดถึงเรื่องค่าเงินด้วยนะครับ XPG ตัวนี้ค่อนข้างดีนะ XPG อ่ะค่อนข้างดี มีแนวโน้มสูงว่าจะกลับตัวได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวนี้สัญญาณนี่ดีมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยครับvolume liquidity เป็นยังไงบ้างแต่ดูเหมือนกับว่าน่า จะโอเคนะถ้าเกิด liquidity เยอะเนี่ยครับก็น่าสนใจนะครับเป้าในการขึ้นเนี่ยครับอย่างต่ำเนี่ยเห็น 2.3 แน่นอนนะครับ ก็ ถ้าหากว่าขึ้นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยครับมันมีโอกาสเลยนะว่าจะไปถึง3กว่าได้นะครับก็ขอดูที่เป้าก่อนเป้าแรกก่อนแล้วกันนะครับว่าที่ตรง 2.3 เนี่ยราคาไปถึงไหม แล้วถ้าเกิดว่าไปถึงนะเดี๋ยวเราค่อยมาว่าอีกทีนึงนะครับว่าลักษณะการขึ้นของมันเนี่ยมันขึ้นเป็นลักษณะรูปแบบอะไรนะครับ เราค่อยมาดูกัน แต่ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ มีคนก็มาพูดกันนะครับถึงตัว JKN นะครับJKN นะครับ ตัวเนี้ยผมก็ได้บอกในแผนในเพจไว้อะครับว่า JKN เนี่ยครับมันมีลักษณะโครงสร้างที่ค่อนข้างจะแปลกๆนะก็คือ ถ้าหากว่าพูดตามธรรมดาเนี่ยครับมันเหมือนกับว่าตัวเนี้ยมันมีการ ทำกราฟไม่ทำกราฟนะหรือว่ามีการควบคุมมีการ Market Maker อะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะครับ คือสังเกตเห็นได้ว่าเวลาที่ก่อนที่ราคาจะมีการทิ้งตัวลงมาเนี่ยนะครับก่อนจะมีข่าวทุกครั้งอะครับอันนี้ก็มีข่าวนะครับตอนนี้ก็มีข่าวนะครับคือก่อนมีข่าวครับมันจะมีคนในเนี่ยแอบทิ้งมาก่อน นะครับคนในเนี่ยแอบทิ้งนะครับแล้วก็พอข่าวออกมานะครับก็จะเป็นการเปิดแก็บที่ค่อนข้างแรงนะครับแรงเลยนะครับ อย่างวันเมื่อวานนะครับกับวันนี้เมื่อวานก็ราคาก็เปิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่าอย่างเงี้ยจะกลับตัวไหมยังไม่กลับนะครับก็คือ จริงๆต้องดูปริมาณการซื้อขาย ประกอบด้วยนะครับว่าปริมาณการซื้อขายเป็นไงบ้างถ้าหุ้นกลับตัวเนี่ยปริมาณการซื้อขายสมควรจะเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับมันก็ ถามว่าอย่างเงี้ยจะกลับตัวยังไม่ confirm ว่ากลับตัวนะครับ แต่โดยนิสัยของ JKN เนี่ยครับเราดูจากของเก่าๆก็ได้นะครับ เวลาที่หุ้นขึ้นมาแล้วเนี่ยครับมันก็มักจะกลับมาในเทรนของมันทุกครั้งนะครับเห็นไหมว่าขึ้นมาปุ๊บนะครับแล้วก็ลงมาที่เดิมนะครับลงมาที่เดิมก็จะกลับมาที่ตัว trend line หลักของมันนะครับอย่างตัวเนี้ย trend line หลักก็ตัวเนี้ยขนาดตัวเนี้ยครับก็ยังกลับมาที่ trend line หลักเหมือนเดิมนะครับคือ trend line หลักเนี่ยมีนัยสำคัญค่อนข้างเยอะนะในตัว JKN นะครับ ก็ถามว่าตัวเนี้ยครับราคามันจะกลับมาที่เดิมไหม แนวรับของตัว JKN เนี่ยครับผมยังอ๋อเจอละ ตอนแรกหาแนวรับไม่เจอครับพอเรามองไปดูดีอ๋อโอเค ตัวนี้ครับเราต้องปรับสเกลนิดนึงครับเป็น log scale นะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช้ log อะครับ มันจะมองไม่เห็นจุดของเป้านะครับเป้าตัวนี้มันอยู่ที่ 2.2 2.42 นะครับแล้วเป้าถัดไปนี่มันอยู่ที่ คิดว่าน่าจะแค่ตัวนี้พออันนี้ไม่น่าจะลงลึกขนาดนั้นนะครับก็ได้อยู่ที่ 1.26 นะครับ 1.29 ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับถามว่าจะมีโอกาสลงมาต่ำกว่านั้นไหม ตัวนี้ผมตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็ ยังไม่สมควรซื้อครับนะครับหรือใครอยากจะเล่นสัก10,000 20,000นะครับก็เล่นจำนวนเงินไม่เยอะนะครับก็อาจจะลองเล่นได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับถ้าเกิดราคาลงมาต่ำกว่า 1.05 นะครับคุณต้องคัดทิ้งนะครับไม่งั้นราคามันจะลงต่อมาเรื่อยๆจุดต่ำสุดของราคาที่จะลงไปได้คือ 0.01 นะครับ หลายตัวก็ไปถึงแล้วนะครับเราก็ต้องระวังว่าตัวที่เราถือเนี่ยอย่าไปถึงตรงนั้นนะครับ ตัวบ้านปูอะครับบ้านปูตัวนี้ จริงๆผมพูดไปน่าจะประมาณสักปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเลยเดี๋ยวผมมีของเก่าอยู่เดี๋ยวผมจะ ไปหามานะครับแล้วบอกว่าที่ผมพูดไว้เนี่ยพูดว่าอะไรบ้าง คือบ้านปูอะครับตอนที่เราดูตั้งนานแล้วล่ะเราก็เห็นว่าบ้านปูอะครับมันเป็นแนวโน้มที่ราคาครับมันยังลงอยู่นะครับ พวกนี้เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับมันก็คือรูปแบบของตัวพวก elongate นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว elongate flat นะครับภาพค่อนข้างชัดนะครับชัดมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนิดนึงอะครับคือตัวรูปแบบ elongate flat เนี่ย มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็คือว่า ตัวราคาครับพอตอนลงเนี่ยมันจะลงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเป้าของพวก elongate เนี่ยมันมักจะแม่นยำนะครับแม่นคือหมายถึงว่าราคาไปถึงเนี่ยก็คือถึงเลยนะครับ อย่างอันเนี้ยราคาเนี่ยครับไปถึงที่ 160.8 พอดีเป๊ะนะครับก็ลงมานิดนึงนะครับ8บาทอาจจะขยับนิดนึงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับประมาณ8บาทนะครับก็เป็นเป้าของขาลงนะครับ เป้าก็อยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับถามว่าถ้าคุณจะซื้อเนี่ยครับจะซื้อไหมนะครับก็ เรามาดูในภาพใหญ่นะครับ บ้านปูภาพใหญ่เนี่ยครับมันก็ถือว่าไม่ได้เสียมากนะ คือหมายความว่า ขาที่มีการปรับตัวลงมาเนี่ยครับมันก็ลงมาประมาณ 50% ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับ แล้ว ขาต่อมาเนี่ยครับขาที่กำลังจะขึ้นอยู่ขา C เนี่ยแหละครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ไกลเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบซื้อนะตัวเนี้ยครับราคาตอนเนี้ยมันยังลงอยู่อะ ลงอยู่คือตอนเนี้ยมันกำลังลงอยู่ซึ่งการลงของมันเนี่ยครับมันยังไม่ได้บอกว่าลงจบไหมนะครับ ดูอย่างเงี้ยถ้าดูรูปแบบอย่างเงี้ยครับเหมือนกับว่ายังลงไม่จบนะครับน่าจะลงมาจบที่บริเวณด้านล่างอีกนิดนึงนะครับถ้าดูจากขาที่มันลงมานะ ก็ A B ตัวนี้ครับเราก็สามารถจะนับคลื่นได้นะครับ มันเป็นตัวลักษณะของ parallel line เห็นไหม พวกนี้ครับเวลา parallel line พวกนี้ครับถ้าเรา ตีถูกนะครับส่วนใหญ่ก็ เป้าในการขึ้นก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับของตัว parallel line พวกนี้ครับมันจะเป็นรูปแบบของ A B C X แล้วก็ A B แล้วก็ C ขาหนึ่งส่วนใหญ่ตัวนี้ครับเวลาที่เรานับคลื่นน่ะ มันจะเห็นรูปแบบที่ราคาครับมันจะมีโอกาสปรับตัว ลงมาได้อีกนะครับ บางคนก็นับเป็น5ขาแต่จริงๆนับไม่ได้นะครับพวกนี้จะนับเป็นตัว non standard นะครับก็ นะครับก็จะเป็นตัว non standard ไปเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับก็ เป็น A นะครับแล้วก็ B นะครับแล้วก็ ขาล่างเนี่ยครับจะเป็น C ทับ X นะครับแล้วก็ขาหนึ่งก็ ตัวนี้ครับมีแนวโน้มสูงว่าราคานะครับมันจะลงมาต่อนะครับ ส่วนใหญ่อะครับเวลาที่ราคาขาสุดท้ายที่ลงมา มันจะลงมาไม่เคยลึกมากนะครับก็อาจจะอยู่ที่แถวๆ7บาทกว่าๆแถวๆนี้แหละนะครับก็จะเป็นรูปแบบที่จบนะครับพอจบแล้วเนี่ยราคามันจะมีการเด้งกลับไปนะครับ พวกนี้จะเด้งกลับไปได้ค่อนข้างลึกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าอันแรกเนี่ยครับเราต้องรอให้ราคามันกลับตัวก่อนนะถึงซื้อนะถ้ายังไม่กลับตัวนะครับไม่ต้องรีบซื้อนะครับ บ้านปูถ้ากลับตัวเนี่ยครับโอกาสที่จะไปได้ไกลเนี่ยก็มีแนวโน้มค่อนข้างสูงนะครับแต่ใจเย็นก่อนนะครับไม่ต้องรีบซื้อ ตัวที่ขอมาอีกตัวหนึ่งตัวไหนนะ JKN เอาไปแล้วเอาบีกริม บีกริมนี่ไม่มีสัญญาณการกลับตัวเลยนะครับราคาอย่างเงี้ย ยังลงได้อีกนะครับตัวแนวรับของมันเนี่ยครับจะอยู่ที่แถวๆด้านล่างเลยนะครับก็ ยังค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะครับกลัวว่าราคาเนี่ยยังจะลงได้ต่อนะครับก็ไม่ต้องรีบครับผมตัวบีกริมนะครับก็รอให้ราคามันกลับตัวก่อนค่อยซื้อได้นะครับ SCGP ตัวนี้นี่จริงๆนี่เห็นว่ามันลงมาเยอะแล้วนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะลงมาถึงฐานเลย ก็ยังลงมาไม่ถึงนะครับ ทีนี้ถามว่ากลับตัวหรือยังยังไม่กลับครับ รูปแบบนี้เป็นรูปแบบการแค่ราคาครับ ขึ้นมาเด้งเท่านั้นนะครับก็ขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสที่จะไปถึง42บาทได้แค่นั้นเองนะครับยังไม่มีสัญญาณบอกว่าราคาจะกลับจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับยังไม่มีสัญญาณอะไรทั้งสิ้นเลย ก็ ค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงนะครับตัวนี้ รูปแบบตัวนี้ที่เกิดมาเนี่ยครับมันเป็นตัว elongate zigzag ไม่ใช่ elongate zigzag ก็เป็นตัว zigzag นะครับ zigzag normal zigzag ธรรมดาแต่ว่าขา B ขา C เนี่ยลงมาค่อนข้างลึกนะครับ พวกนี้ก็ สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ KCE KCE เนี่ยครับน่าจะตอนที่ลงมาเนี่ยครับเป็นรูปแบบของตัว1 extension นะครับ ทีนี้ถามว่าขึ้นไปเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ราคาแนวโน้มเนี่ยครับถามว่ากลับตัวหรือยัง ก็ มีแนวโน้มจะกลับตัวได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ลงมา 50% 50% ตัวนี้ถามว่าจะกลับได้ไหม ก็กลับได้นะครับ ภาพในการลงเนี่ยก็ถือว่าลงค่อนข้างช้าทีเดียวนะครับ ก็มีโอกาสกลับตัวครับผม ภาพนี้มีโอกาสกลับตัว แต่ตัวนี้จริงๆ ถ้าเกิดว่าตามโครงสร้างมาแล้วเนี่ยครับ ตัวเนี้ยน่าจะไม่ใช่เป็นตัว impulsion นะน่าจะเป็นตัวรูปแบบ correction มากกว่า เพราะว่าABC ปุ๊บ แล้วก็ราคาออกข้างๆเนี่ยครับ มันต้องเป็นตามหลักตัวนี้ต้องเป็นตัว correction นะครับ ไม่ใช่ impulsion ก็อาจจะเป็น A B C D E อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ มันสามารถจะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ แต่ว่าภาพยังไม่ออกมาไม่หมดเนี่ยครับ เราค่อยดูทีนึง ตัวนี้มันเป็นตัวลักษณะของ colon 3อันนี้ colon 5ตัวเนี้ย colon 3นะครับ ก็เดี๋ยวมีการแก้ไขตัว label นิดนึงนะครับ น่าจะเป็น A B C อะไรก็สักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ เดี๋ยวเราค่อยว่าทีนึงนะครับA B แล้วก็ C ลงมามั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องมาดูทีนึง แต่ตัวดีกรีอันนี้กับอันนี้เหมือนกันจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ ก็ค่อยมานั่งค่อยๆดูว่าน่าจะเป็นตัวไหนได้บ้างนะครับ แต่ภาพรวมเนี่ยครับก็ อนาคตนะกลับตัวแน่นอนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้จะกลับตัวนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสจะกลับตัว พวกนี้ก็อยู่ในตัว parallel line ไปนะครับ อ๋อค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทได้ครับสักครู่นะครับผม ตัวค่าเงินบาทเนี่ยครับ คือผมเห็นรูปแบบอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาในค่าเงินบาทนะครับ คือชุดที่เป็นค่าเงินบาทเนี่ยครับ คือตอนที่ขามันขึ้นมาเนี่ย ในภาพใหญ่ครับ ภาพใหญ่เนี่ยราคาค่าเงินบาทเนี่ยครับ ตั้งแต่ เดือนต้นปีที่ผ่านมานะครับ ราคาครับมันออกข้างตลอดเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพวกนี้มันออกข้างนะครับ ทีเนี้ยตอนนี้ค่าเงินบาทเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเรามองดูในตัวลักษณะมันนะ พวกนี้เป็นขาขึ้นนะครับ แล้วเนี่ยครับมันเป็นขาออกข้างนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยขึ้นอีกทีนึง ก็ถ้าหากว่าเรานับดีๆอะครับ ชุดที่มันเกิดขึ้นมาตัวเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นตัวลักษณะของตัว truncated นะครับ ก็จะเป็นขาที่ว่าเป็น A B แล้วก็ C ขึ้นไป ซึ่งเป้าหมายของการขึ้นเนี่ยครับ เราจะเอาไม่ไกลมากนะครับ เพราะว่าขา B เนี่ยลงมาไม่ลึกนะครับ ก็ให้เป้าเนี่ยครับอยู่ที่แถวๆ ผมมองว่าน่าจะเป็น new high นะ แต่ new high เนี่ยครับก็น่าจะไม่เกินเส้นข้างบนนะครับ คิดว่าไม่น่าจะเกินเส้นข้างบนมาก อันนี้เป็น correction ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับ ลักษณะของตัว truncated อันเนี้ยเกิดขึ้นค่อนข้างยากนะครับ ก็พอเกิดขึ้นมาเสร็จก็ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ พวกนี้จริงๆเป้าอะครับเป้าอยู่ที่แค่ high เดิมนะครับ แต่พอผมมองภาพใหญ่แล้วเนี่ย ผมมองว่าเนี่ยมันมีโอกาสนะที่ภาพนี้จะขึ้นต่อไปได้นะครับ ถึง high สูงสุดเลยนะครับ ก็แถวๆราคา 38โทษครับ35 จุดกว่าๆนี่แหละ เดี๋ยวนะ 35.7 ประมาณ 35.8 ประมาณนี้แหละนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปถึงได้นะครับ แต่เป้าแรกครับ เป้าแรกเราเอาแค่ตัว high เดิมก่อนนะ ที่ 35 จุดเท่าไหร่อ่ะจุด6จุด7อะไรประมาณแถวๆนี้แหละนะครับแล้วถ้ามันไปถึงเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ก็แนวโน้มภาพใหญ่ก็ค่อนข้างดี ตัว ค่าเงินบาทแล้วนะครับ ตัวทองคำนี่ผมพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ KSL ตัวอะไรเอ่ย เฮ้ย KSL นี่มีโอกาสกลับตัวสูงนะเนี่ย คือปัญหาของ KSL เนี่ยครับ ถ้าเกิดดูจากในกราฟอะกราฟตัวนี้มีโอกาสจะกลับตัวสูงนะครับ แต่ KSL เนี่ยครับ ช่วงที่เทรดที่ผ่านมาเนี่ย fund flow ไม่เข้าเลยนะครับ ดูเงี้ยดูจากในกราฟจะดูออกว่ากราฟไม่เข้าอ่ะ ปริมาณการเทรดนี่มันค่อนข้างน้อยอ่ะ พอปริมาณการเทรดซื้อขายน้อยอะครับ คือเป็นหน้าที่ของทาง KSL แล้วล่ะ เขาต้องออกข่าวอ่ะ ให้คนเข้ามาซื้อขายอะครับ แต่เขาไม่มีสักทีหนึ่งอ่ะ พอไม่มีปุ๊บอะครับ ราคาโอกาสที่ราคามันจะขึ้นอ่ะ มันจะขึ้นค่อนข้างยากนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราดูตัวเป้าหมายราคาย่อยๆอ่ะนะครับ ราคามันใกล้จะเบรกเส้นนี้แล้วล่ะนะครับ คิดว่าดูจากรูปแบบของราคาแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเบรกนะ ตัวนี้ปริมาณการซื้อนี่ค่อนข้างเยอะนะครับหมายถึงว่า แรงในการซื้ออะครับ มันค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีโอกาสสูงที่ราคาเนี่ยมันจะเบรกได้ ถ้าเบรกได้นะครับ เป้าเนี่ยครับ อย่างขั้นต่ำคือ high เดิมนะครับ คิดว่าน่าจะถึงนะ high เดิมนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะว่าตัวนี้ครับมันจะไปถึงไหม ใครจะเข้าอะครับ อย่าลืมคุณตั้ง stop loss นะ stop loss ที่ low เดิมนะครับ แถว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 3 บาทแถวๆนั้นนะครับ ถ้าไม่ตั้งเนี่ยจะค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีคนถามนะครับว่าแสดงว่าค่าเงินบาทจะอ่อนค่าพร้อมกับทองคำขึ้นด้วยไหมถ้าแบบนี้สมควรจะซื้อทองคำใช่ไหม ตอนนี้ครับราคาทองคำอ่ะถ้าผมดูไม่ผิดอ่ะคือทองคำเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นอยู่นะครับก็อยู่ที่1980ถ้าคุณซื้อทองคำได้ไหมทองคำแท่งก็ซื้อได้นะครับแต่ทองคำแท่งเนี่ยจะมีผลกับตัวค่าเงินบาทคือบางทีอ่ะผมจะบอกค่อนข้างยากครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงที่คุณซื้อค่าเงินบาทนะครับกับช่วงที่ทองคำขึ้นน่ะ มันจะบางทีอ่ะมันจะคนละช่วงกันคือหมายความว่า ว่าเงินบาทเนี่ยขึ้นก่อนทองคำนะน่าจะอ่อนค่าก่อนทองคำนะครับตัวหนึ่งที่ผมเห็นน่ะคุณลองไปดูนะ คือตัว DXY DXY คือสินทรัพย์ที่เป็นตัวค่าเงิน US ทั้งหมดนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ตัว US ข้างหน้าครับ US Japanese US Euro US อะไรก็ตามนะครับจะมาอิงจากค่า DXY ทีนี้ครับค่า DXY ตอนนี้ราคาเนี่ยมันเริ่มจะกลับตัวแล้วนะครับกลับตัวคือตรงนี้เป็นขาขึ้นนะครับพอ DXY เป็นขาขึ้นนะครับสินทรัพย์ทุกอย่างนะครับที่ขึ้นต้นด้วย USD อะครับจะขึ้นหมดเลยนะครับ ก็ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยครับมีโอกาสจะอ่อนตัวได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องระวังไว้นิดนึง ถามว่าทองคำเนี่ยมันจะไปทิศทางไหนนะครับ แล้วแต่นะครับบางทีอะครับทองคำอะส่วนใหญ่อะมันจะสวนทางกับตัว DXY นะครับคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย DXY เนี่ยมันขึ้นใช่ไหมทองคำมันก็ลงนะครับมันจะสวนทางกัน แต่ว่าบางทีอะครับบางทีคือหมายถึงว่าบางจังหวะคืออย่าง อันนี้ถ้าแบบรายวันก่อนนะครับบางจังหวะเนี่ยมันก็จะไปทางทิศทางเดียวกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับช่วงของราคาว่ามันจะไปทิศทางไหน ตอนนี้ผมก็ยังมองนะว่าทองคำในระยะสั้นเนี่ยครับระยะรายชั่วโมงเนี่ยนะครับก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ก็น่าจะ ตรงข้าม อาจจะไปทิศทางเดียวกันกับตัวค่าเงินบาทได้นะครับ JKN นี่พูดไปแล้วนะครับผม น่าจะประมาณนี้นะครับ จริงๆอยากจะพูดถึงตัว Targeted ด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรเอาไว้ข้างหลังก็ได้นะครับมันจะมีตัวรูปแบบของมันค่อนข้างจะละเอียดเยอะนิดนึง นะครับ ก็วันนี้น่าจะประมาณเท่านี้แหละครับผมแล้วก็เราจะเจออีกทีนึงก็สัปดาห์หน้านะครับใครมีคำถามมีอะไรก็สามารถจะถามผ่านหน้าทางเพจได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมแล้วเจอกันสัปดาห์หน้า